กล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับช่องช้างเกรียน channel นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกมที่ชื่อว่า Halloween Obby เนื่องจากใกล้จะถึงวันฮาโลวีนแล้วนะครับ นั่นไงเสียงมา ปิดเสียงก่อน เออ เดี๋ยวเพลงติดลิขสิทธิ์นะ โอเค วันนี้ผมก็จะมาเล่น Halloween Obby คนเดียวแบบเดียวๆนะนะ หลังจากที่เราลงคลิปแอนิเมชันน่าเบื่อน่าเบื่อมานับหลายเดือน โอเค มาเราก็จะไปเล่นกันเลยนะ โอเค ด่านแรกเป็นด่านอะไรนะ ตัวไรแมงมุมหมอ แมงมุม ใครรู้จักแมงมุมบ้าง แมงมุมที่มันเกาะอยู่ฝาผนังบ้านนะ obby เด็กสร้างชัดเลย ต่อไปผี ว้าวผีทุกคนดูผีสิ ผีมีหลายตัวมากเลย ใช่แล้วอาจจะน่ากลัวมากๆเลยอะน่ากลัว ต่อไปลูกอม โอ้ วันฮาโลวีนนี่มันจะส่งอะไรมานักหนาเนี่ยวันนี้วันฮาโลวีนแล้ว โอเค ลูกอมนี่ก็เอาไว้ใช้สำหรับงาน trick or treat นะ ต่อไป อะไรวะ อ๋อ โอ้ โอ้ ประตูหรือเปล่า เออ ประตู ไปหลุมศพ อ๋อ อย่าโดนหลุมศพใช่ไหมแบบนี้ น่าจะใช่นะ หลุมศพนั่นจะทำให้ช้างตาย มันอันตรายมาก ทุกคนอย่าโดน ว้าว เนี่ยวิธีเกลียนของช้าง เอาเอาเอา โอ้โอ้แหลกเลย แหลกเลยแหลกเลย ลงมาตรงนี้ก็แหลกกันเลย มา อุ้ย น่ากลัว อุ้ย spooky เห็นไหมน่ากลัวเนี่ย อุ้ย โน่ ใครมันจะไปเล่นผ่าน ไม่เล่นผ่านบ้าอะไรง่ายขนาดนี้ แต่ว่าน่ากลัวนะ สำหรับคนที่ โอ้โห ลูกกระตาเต็มเลย เป็นไอบอล วิลเลียม เป็นวิลเลียมที่อยู่ในการ์ตูนกัมบอน กัมบอลหรือเปล่า กัมบอลหรือว่ากัมบอล เออ ช่างมันเถอะ อ้าว ช้างตาย ไม่ช้างตาย โอ้โห แหลกมากเลยเนี่ย มันจะแหลกอะไรขนาดนะ โอ้ ก็โดดไป นะ โอ้โดดไป โดดไป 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 โดด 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 ต่อไป ซอมบี้บุก นะ เนื่องจากผมชื่อว่าช้างเกรียน channel ฉันก็ต้องเกรียนสินะ เอ๊ะเฮ้เฮ้เฮ้เอ้า มันให้เล่นยังไง ไม่เหมือนด่านหลุมศพเมื่อกี้หรอ แลกโคตรเออ ต้องปรับมุมมองแบบนี้ เออ นี่ พลังแห่งช้างเกียน ช็อกโกแลตชิพ มันไม่ใช่ชิปอะมันเป็นช็อกโกแลตเฉยๆ เอาไว้ใช้ในงาน Trick or Treat นะ เออ ห้า ใครมาเคาะประตูบ้านระวังด้วย เขาจะมาหลอกหลอนคุณ คุณต้องให้ขนมเขา อย่างเช่นช้างกินขนมจนอ้วนแล้ว เราจะต้องกินขนมเพิ่มอีก เราจะได้อ้วนขึ้นอีก โอ้ย พูดเล่น ถ้ากินขนมเยอะมันก็ไม่ดี เดี๋ยวอ้วน อย่างผมนี่ ต่อไป มันก็ง่ายๆอ่ะ ช้างเกรียน channel ถนัดแบบนี้ ต่อไปหม้อต้มสีน้ำมง เอ้ย สีน้ำเงินว่ะ สีม่วง สีน้ำมง โอ้โห สีน้ำมง โคตรเหมือนสีน้ำมงเลย <laughs> คุณรู้จักสีน้ำมงไหม สีน้ำมง นี่ไงสีน้ำมง โอเคผ่านด่านสีน้ำมงโปรต่อไป ด่านลูกอม candy corn ว้าว สีสวยจังเลย มาตื้อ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 อะไรเสียงรบกวนแบบหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หนับ เอาแล้วก็ตายอีก เออ เดี๋ยวผมก็ต้องโดด โดด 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 โอ้ย อะไรเนี่ย เล็กอะไรขนาดนี้ โดดไม่ผ่านสักที เสียงรบกวนก็ยังเยอะ โอ้ เออ เนาะ กับด่าน candy corn นี่แหละ ถ้าเล่นในคอมนี่มันจะผ่านง่ายมาก กับด่าน candy corn กระจอกกระจอกแบบนี้ ถ้าเป็นมินี่มินี่ผ่านสบาย เอาแล้ว มือจะไปโดนปุ่มกระโดดทำไมเนี่ย โอ้ย นอ แอปตัดต่อก็เพิ่งลบไป พื้นที่ไม่พอ โหลดเกมไม่กี่เกมพื้นที่จะหมดแล้ว มาบทอะไรเนี่ย เออ เอา The It It โผล่จากนรก แล้วด่านแบบนี้นี่เยอะมากเลยเนี่ยเกมนี้เนี่ย เออ โอ้โห คลิปนี้เกินสิบห้านาทีนี่จะไม่แปลกใจเลยนะ ยังเยอะ เยอะกว่าด่านพี่เป้ง พี่เป้งคีบิงคีบิงแซดโอเคต่อไป ผีเลโก้ อู้น่ากลัว spooky มากเลย แล้วมันจะเพิ่มเพื่อนมันไม่เพื่อนตัวไม่อยากช่วยใจ ต่อไป โอ้แวมไพร์ แวมไพร์อยากกินพายจังเลย แวมไพร์ทำไมตัวใหญ่กว่าช้างอีกอะ ทำไมมันตัวใหญ่จังกว่าช้างเลยแอ้วเลือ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  มันลื่นอ่ะเอ้ยมันลื่นเออแบบนี้ลื่นจริง เออต้องปรับมุมมองแบบนี้ก่อนนะถึงมันจะไม่แหลกเนี่ย อู้ต่อไป ครูโบที่มันเกี่ยวอะไรกับhalloweenเนี่ยถามจริงเหอะ โอ้โห ต้องกระโดดไป โดดไปอย่างช้าๆใจเย็นๆไม่งั้นก็จะเหมือนด่านแคนดี้คอนเมื่อกี้อีก ใช่แล้วเอาน้องหูไม่ทำไมไม่พูดเพิ่งมาพูดเมื่อกี้นี่ เอิมลืมพูดเออลืมพูดลืมพูดโอเคต่อไป อ๋อเจสันเจสัน เจสันแวมไพร์ยังโหดกว่าอีกว่าผมอยากกินพายเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ เนี่ยเจสันง่าย ถ้าคุณ มีความเกรียนมากพอคุณก็จะผ่านด่านเจสันได้ แต่ด่านนี้มันไม่เหมือนด่านเจสันแล้ว โดดโดดแบบนี้อีกแล้วเหรอ โอเคตอนนี้ผมก็ นมก็จะหกอะไรก็จะหก โอเคเล่นต่อ โอ้โห แต่ขนาดนี้นี่ออกดีไหมเนี่ย โอเคโดดไปต่อโดดไป หวังว่าจะไม่มีของที่มารบกวนแล้วก็จะต้องลงคลิปใหม่อีก ขอร้องแหละ ขอให้ไม่มี เออต่อไป เหล็กนะ แห่งชีวิต
ตัวสีมีบ่บ่นี่ หัวนี่นี่เนาะ
อุ้ยเหล็กหนาเหล็กหนา ต้องขอบคุณเหล็กหนามากเลย เล่นยากมาก เออ save เอาไว้ก่อนต่อไป lily pad แล้วมันเกี่ยวอะไรกับhalloweenนี่ถามจริงเหล็กหนากับ lily pad เนี่ยโอ้ย ต่อไป เออวันนี้ค่อยเกี่ยวกับhalloweenหน่อยแต่ว่ามันก็ไม่เกี่ยว คูบอดี้ก็ไม่ค่อยเกี่ยวโอ้ เล่นด่านแรกๆนี่ยังว่าน่ากลัวอยู่นะด่านต่อไปนี่เริ่มไม่ใช่ละ ยายแกนนี่อย่างเงี้ย
ขึ้นโตหูนี่มันนี่
โอ้ต่อไปโอ้โห
ขึ้นหูหูหนังนี่
เดอะฮัก หรือว่าแฟรงเกนสไตน์ไม่รู้ ดูไม่ออก
อืม
แต่ยังไงเราก็จะผ่านได้ได้ด้วยความเกรียนอีกแล้วซ้ำสี่เท่าไหร่วะไม่รู้แหละ ต่อไปด่านหม้อหม้อไอติมไม่ใช่ไอติม หม้อลูกบอลแล้วก็โดดไป โดดไปแบบ มันมัน นะ โอ้คนสร้างเกมนี้ขยันขยันแล้วมันเกี่ยวอะไรกับhalloweenขี้แบบนั้นโอ้ ให้มาโดนบนขี้เนี่ยช้างขี้ใหญ่กว่าขี้ช้างอีกโอ้ ต่อไป ควายเอ้ยไม่ใช่ควายวัว เราก็ต้องไปโหวตบนวัวแล้วถามอีกทีเดี๋ยวมันเกี่ยวกับhalloweenตรงไหน ไม่มีฟักทองนี้เหมือนตอนแรกๆเลยเหรอ ต่อไป ยู เอฟ โอ อ่ะเริ่มไม่ใช่ละ อ่ะก็ยังดีกว่าไอ้วัวเมื่อกี้แล้วกัน ก็พอจะเกี่ยวกับhalloweenอยู่แหละ เอออันนี้สิhalloween ต้องอย่างนี้ ต้องแบบเป็นหลุมศพตายปิดตายอะไรอย่างเงี้ย เอออันนี้ก็พอใช้ได้อยู่ มันง่ายเกินไปหรือเปล่า เออขี้เกียจใช้สเต็ปเกียร์อะ ต่อไปคลาเครน อันนี้ก็พอจะได้โอ้มันเอามาจากโมเดลปลาหมึกชัดเลยไม่ใช่คาเครน อุ้ยกับตกแล้ว แอวถูกปลาหมึกกิน ช้างถูกปลาหมึกกิน มันมันไม่ใช่ปลาหมึกอ่ะมัน เราต้องกะระยะให้ดีมากเลยนะถ้าเราเล่นในโทรศัพท์เนี่ย กะระยะยากมาก เกี่ยวกับความถนัดของคนนะเนาะ เราถนัดไม่เหมือนกัน โอ้กว่าจะผ่านต่อไป Slender Man Slender Man Slender Man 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 แล้วมันเล่นยังไงอย่างนี้เฮ้ ต่อไป โอ้ฟักทองกระดูก ว้าวฟักทองกระดูกโอ้ ว้าวหลายตัวมากเลยหลายตัวมากเลย ต่อไปค้างคาวค้างคาวโอ้ยวิลเลียมของจริง เออลืม save มันน่าจะมีเสียงรบกวนอีกแล้วเนี่ยไม่ไม่อยากลงคลิปเกมมันเสียงรบกวนเยอะมากเลย อะไรจะรบกวนกันนักกันเนอะเนี่ยโอเคต่อไป ตาลูกตาวิลเลียม ลูกตาวิลเลียมเราก็เล่นไปเล่นไปเล่นไป โดดไป โอ้ย คลิปนี้น่าจะ สิบเอ็ดนาทีแล้ว ก็โดดไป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  โดดไป โอ้โห โดดไปโอ้ เบื่อด่านโดดโดดแบบนี้มากเลยอู้ ด่านแบบ Slender Man เมื่อกี้หายากมากโอเคต่อไป ด่านสไลเดอร์นี่มันเกี่ยวกับhalloweenไหมสไลเดอร์โอ้ น่าจะสิ้นคิดสุดๆแล้วอะ ต่อไป เออ จบแล้วสำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กับความรำคาญที่มีแต่เสียงรบกวนของผมด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบายบ๊ายบาย เออก่อนจบคลิปใส่ฟักทองให้ดูก่อน โอ้ยรถไอ้ยังกันนักกันเลยอยู่เนี่ย เอา เออ อันนี้โอเคช้างฟักทอง โอเค บ๊ายบายเนอะ